สวัสดีครับ ก็มาพบกันเช่นเคยนะครับ กับช่องพัดติดเหมามานะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สองเจ็ดสองนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สอง แปด สอง เจ็ด สี่ เก้า นะครับ หรือสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะครับ เดี๋ยวนี้ก็มาเริ่มกันนะครับ พอดีว่า ได้พระมาชุดใหม่นะครับ ก็พอมี เก่าบ้างใหม่บ้างนะครับ ก็ผสมกันไปนะครับ องค์ที่หนึ่งนะครับ องค์นี้เป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ สภาพใช้นะ ใช้มาแบบสึกๆเลยนะครับนี่ ซุ้ม เส้นซุ้มโตๆ มีรอยแตกลายงานะครับ สภาพใช้นะครับ เนื้อหาดูตรงนี้มีเนื้อว่านนะครับนี่ เนื้อว่านเต็มองค์นะ ส่วน เม็ดสีแดงสีขาวเนี่ยก็มีตามองค์นะครับเนี่ย ขาวขุ่นๆขาวใสๆมีหมด ดูด้านหลังกันนะครับ เห็นด้านหลังนี้ดูง่ายเลยครับนี่สวย แตกลายงานะครับ เนื้อ ถ้าถ้ามีสีชมพูงี้ยิ่ง ดูง่ายเข้มขลังมากนะครับเนี่ยผมให้ดูสีชมพู ตรงนี้ นี่ครับ ขึ้นมาไม่เยอะนะครับ สีชมพูแบบนี้ส่วนใหญ่ผมจะเห็นขึ้นในพระผง สมเด็จวัดระฆัง ที่ใช้มาหนักๆ สภาพ โดนเหงื่อแล้วก็มีในวัดพับ บางองค์ แล้วก็มีของ หลวงพ่อแก้ววัดบ่อฝ้ายนะครับ ก็จะมี ขึ้นมาแบบนี้เพราะว่าพระผง ชุดที่บอกเนี่ยคือขึ้นมาในยุคเดียวกันนะครับ ปกติก็จะเห็นขึ้นทั่วไปนะครับตามองค์นะไม่เจาะจงนะครับว่าจะขึ้นตรงไหนนะครับ ผิวแบบที่ผมบอกนะที่เป็นสีชมพูนะครับ ในสภาพที่ใช้มาค่อนข้างหนักนะครับ จะขึ้น แต่ก็ไม่ใช่ว่าทุกองค์จะขึ้นนะครับอยู่ที่ สภาพนะครับ บางองค์ก็ขึ้นบางองค์ก็ไม่ขึ้นนะครับ เอ่อ เมื่อกี้เห็นแวบๆแถวๆนี้ อืม มองผ่านกล้องอาจจะไม่ค่อย จะดีนะครับ เนี่ยที่เห็นนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรนะครับ แต่สภาพที่ใช้มาหนักๆเนี่ยจะเจอแทบทุกองค์นะ ก็คือ เนี่ยผิวแบบเนี้ย เป็นพิมพ์พระประธานนะครับ ปีกจะกว้างหน่อยนะ อ่า ปีกไม่ค่อยไม่ได้ตัดเลยนะครับเนี่ย ไม่ได้ตัดปีก องค์นี้เอาแบ่งปันนะครับ ผมเอาสามร้อยห้าสิบนะครับ สามร้อยห้าสิบพร้อมส่ง รายการต่อไปนะครับ เป็นพระสมเด็จวัดเกศชโยนะครับ พิมพ์วัดเกศชโยนะ กูวัดโพเกียบนะครับนี้ เป็นพิมพ์เจ็ดชั้นนะครับ อาจจะใช่นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดชั้นปกโพนะ ปกโพจะไม่กดไม่ค่อยติดนะครับเนี่ย จะเห็นปกโพอยู่ กูวัดโพเกียบนะครับ มีลายนิ้วมือเล็กน้อยนะครับนี่ คาดว่าถ้ามีลายนิ้วมือเยอะๆเนี่ยพิมพ์จะชัดกว่านี้นะครับ เพราะต้องใช้มือในการกด กด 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 แล้วก็ดึงขึ้นจากบล็อกนะครับ กูวัดโพเกียบนะครับ ผมเอาสองร้อยห้าสิบนะครับ สองร้อยห้าสิบพร้อมส่ง รายการต่อไปนะครับ หลวงปู่ทวดนะครับ เนื้อเมฆพัด ให้ดูเนื้อเมฆพัดนะครับ ลงรักปิดทองเก่ามานะครับ เนื้อเมฆพัด เอ่อ เสริมดวงนะครับ นี่ครับ รอยย่นๆด้านหลังนะครับ เนื้อเมฆพัดส่วนใหญ่เนี่ย จะย่นๆนะครับ เวลาหล่อมาใหม่ๆ เพราะว่า วัตถุที่ใส่หล่อมาเนี่ยแห้งตัวเร็วนะครับ ก็เลยทำให้การเซตตัวเนี่ยเป็นไปอย่างรวดเร็วนะครับ ก็จะเกิดการเหี่ยวย่นมานะครับ ได้รวดเร็วมาก เนื้อเมฆพัดนะครับ หลวงปู่ทวดนะครับ เนื้อเมฆพัดนะครับ ผมเอาสามร้อยห้าสิบนะครับ สามร้อยห้าสิบพร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ องค์นี้มาเลยครับ นี่นี่ เป็นพระปิดตาพิมพ์สองหน้านะครับ พิมพ์ปั้นนะ ไม่มีรอยประกบข้างนะครับ นี่ดูนะครับ ปั้นมาแล้วแต่งหุ่นเทียนนะครับแล้วก็จะเทช่อลงไป เทช่อนะครับเทช่อแต่ว่าเทช่อเนี่ยช่อหล่อทีละองค์นะครับ มันจะมีช่อมาตรงนี้หนึ่งช่อแล้วก็มีเป็นคล้ายๆเป็นแอ่งๆเป็นคล้ายๆกระทะเนี่ย เขาก็จะเทลงไปตรงนั้นนะมันก็วัตถุก็จะไหลลงมาแล้วก็รวมกันนะครับ เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าบางองค์ไม่มีช่อเนี่ยผมไม่ไม่เคยเห็นนะครับ มีแต่ว่าเขาจะแต่งตรงนี้ให้มันแบบเนียนมากจนมองไม่เห็นแต่นี้เขาแต่งมาไม่เนียนนะตัดตัดตัดแล้วก็ตะไบนะก็จะก็เป็นรอยแบบนี้เลยนะครับ ปิดตาพิมพ์สองหน้านะครับ เหมือนหลวงปู่เอี่ยมนะครับ เหมือนหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับ แต่ก็เป็นทางหลวงพ่อทับได้นะครับหลวงพ่อทับวัดทองนะครับได้เหมือนกันนะครับเนี่ย เนื้อออกเป็นสำริดนะครับเนี่ย เนื้อสำริดนะครับ องค์นี้เอาแบ่งปันนะครับเอาราคาเบาๆกันดีกว่านะครับแบ่งปันกันนะ แบ่งปันนะครับผมเอาห้าร้อยนะครับห้าร้อยพร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ หลวงปู่ทวดนะครับองค์นี้เป็นหลวงปู่ทวดนะ หลวงปู่ทวดเป็นพิมพ์หลังหนังสือนะครับ รุ่นหนึ่งนะครับรุ่นหนึ่งนะ เป็นเนื้อโลหะนะครับ พิมพ์ทรงชัดเจนบัวตรงๆบัวชัดๆด้านล่างบัวมีขีดอย่างนี้ด้วยนะครับนี่ เกิดจากการปั๊มนะครับ หลวงปู่ทวดนะครับ หลังหนังสือรุ่นหนึ่งนะครับ นี่ครับก็จะเขียนว่ารุ่นหนึ่งนะครับ เขามีสองบล็อกสามบล็อกไม่รู้บล็อกอะไรบ้างนะครับรุ่นหนึ่งรุ่นหนึ่งนะครับ หนังสือกี่แถวก็ไม่รู้ครับที่เขานิยมกันนะครับ มีหลายแถวนะครับที่ที่ผมดูมานะครับ บางองค์ก็ ห้าแถวบางองค์ก็มากกว่านั้นหกแถวเจ็ดแถวอะไรเงี้ยครับ แยกบล็อกกันเยอะนะครับผมก็ ไม่ถนัดเรื่องแยกบล็อกนะ เอาแค่สวยคมชัดนี่ก็โอเคแล้วครับผมเอาสามร้อยห้าสิบนะครับสามร้อยห้าสิบผมส่ง รายการต่อไปนะครับ หลวงพ่อยอดวัดหนองปลาหมอนะครับ สภาพใช้มา สึกๆเหลืองๆนี่ ตะเข็บข้าง องค์ป้อมๆนะครับหล่อโบราณนะครับนี่ องค์นี้ไม่มีอุดนะครับ ไม่มีอุดนะครับหลวงพ่อยอดวัดหนองปลาหมอนะครับ เป็นรูปหล่อโบราณนะครับ รูปหล่อโบราณนะครับผมเอาหกร้อยนะครับหกร้อยพร้อมส่งนะครับหลวงพ่อยอดนะครับ พิมพ์ทรงนี่ป้อม อวบมากนะครับเหมือนหลวงพ่อเงินเลยนะครับ รายการต่อไปนะครับ ปิดตานะครับ ปิดตาเนื้อตะกั่ว ปิดตาเนื้อตะกั่วนะครับ เออไม่ใช่เนื้อตะกั่วเป็นเนื้อชินนะ แบบนี้เป็นเนื้อชินนะนี่ เกิดรอยยับย่น รอยตะข่ายข้างๆ องค์นี้ทำมาสวยนะครับ หล่อมาสวยนะ นี่ครับ ปิดตาเนื้อชินนะครับ เนื้อชิน เนื้อชินนะ ของหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ องค์เล็กๆนะครับ ผมเอา สามร้อยห้าสิบนะครับ สามร้อยห้าสิบพร้อมส่ง รายการต่อไปนะครับ เป็นเหรียญนะครับ เหรียญปลอดภัยนะครับ สองห้าหนึ่งศูนย์นะครับ เอ่อพระครูพิบูลนะครับ ที่ระลึกปลอดภัยนะครับ พระครูวิบูลนะครับ เออเขาเรียกเขาเขียนว่าพระวิบูล วชิรธรรม ถ้าอ่านผิดต้องขออภัยนะครับ เพราะว่าก็ อ่านยากเหมือนกันนะครับ ภาษาแบบนี้ ตรงสือเป็นเส้นๆนะครับนี่ หลวงพ่อสว่างนะครับ หลวงพ่อสว่างนะครับ จังหวัดกำแพงเพชรนะครับ ไม่ทราบบล็อกไม่ทราบรุ่นนะครับ รุ่นปลอดภัยแต่ไม่ทราบบล็อกตรงขออภัยนะครับ เส้นผมชัดๆนี่หน้าผากชัดตาชัดปากชัด เหรียญปลอดภัยนะครับ ผมเอาสามร้อยห้าสิบนะครับ สามร้อยห้าสิบพร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ หลวงปู่สุขวัดปากคลองนะครับ มะขามเฒ่านะครับ เป็นเหรียญเนื้อชินนะครับ นั่งบนฐานบัวแล้วก็มียันด้านข้างนะครับ เป็น เป็นพิมพ์รัศมีนะ เนื้อตะกั่วเนี่ยโอ้โห เป็นลายมุ้งเต็มเลยนะครับ ก็ด้านข้างนะครับเนี่ย มีรอยระเบิดเล็กๆน้อยๆนะครับ พระเครื่องเนี่ย จะระเบิดไม่ระเบิดอยู่ที่ความเป็นกรดเป็นด่างนะครับ ปกติแล้วอ่ะท่านอาจจะทำมาเป็นเนื้อตะกั่วเพราะว่าเนื้อตะกั่วเนี่ยหาง่ายนะครับ ดีบุกกับตะกั่วเนี่ยหาง่าย ถ้าแก่ดีบุกมากๆเนี่ย แก่ดีบุกมากๆเนี่ย การระเบิดนะครับก็ก็ง่ายนะครับเพราะว่า จะไม่ค่อยเหนียวนะ แล้วยิ่งยิ่งเจอความเป็นกรดเป็นด่าง เวลาเราใช้งานเนี่ย ก็จะระเบิดง่ายนะครับถ้าเป็นตะกั่วเนี่ย ใช้เวลาเหมือนกันกว่าจะระเบิดนะ องค์นี้เอาสามร้อยห้าสิบนะครับสามร้อยห้าสิบพร้อมส่งนะครับรายการต่อไปนะครับ พระปิดตานะครับ เป็นเนื้อสำริด สำริดเก่านะครับ สำริดเก่านี่ปิดตาสำริดเก่านะครับ สองหน้านะครับผมเอาสามร้อยห้าสิบนะครับสามร้อยห้าสิบพร้อมส่ง รายการต่อไปนะครับ มีท้าวเวสสุวรรณนะครับ เคยลงไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับแต่ว่า ปิดแล้วจองแล้วแล้วก็เงียบไปนะครับ ตะไบด้านหลังนะมียันแล้วก็มีตะไบนะครับตะไบเก็บงานนะ ถ้าหลอกมาไม่สวยก็มีรอยแตกตรงนั้นตรงนี้ก็จะ ตะไบเก็บนะครับ ท้าวเวสสุวรรณนะครับเทพเจ้าแห่งขุมทรัพย์นะครับ ท้าวเวสสุวรรณนะครับป้องกันพูดผีปีศาจนะครับ ท้าวเวสสุวรรณเนี่ยผมเอาแบ่งปันนะครับสองร้อยห้าสิบนะครับสองร้อยห้าสิบพร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ เป็นพระเก่าที่ผมเก็บมานานแล้วนะครับก็คือ เหมาบ้านมาได้นะครับเนี่ย เนื้อเก่ามาก ลงชาติ ปิดทองเก่า องค์นี้เป็นวัดรังสีนะครับ ลงรักลงชาติปิดทองเก่า วัดรังสีพิมพ์กลางนะครับ เป็นพิมพ์กลางนะไม่ใช่พิมพ์ใหญ่นะ พิมพ์ใหญ่ก็จะ เหมือนจะมีปีกใหญ่ขึ้นมาตรงนี้เป็นคล้ายๆแบบห้าเหลี่ยมลงมาเงี้ยครับปึ๊บลงมาเงี้ย ตรงนี้จะจะเต็มมากกว่านี้ จะดูใหญ่กว่านี้เลยครับ ใหญ่กว่านี้นิดนึงตรงนี้จะเต็มหมดเลยบัวจะชัดกว่านี้อันนี้คือสภาพก็มาตามนี้นะครับ ให้ดูเนื้อนะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์กลางนะครับเป็นพิมพ์กลางนะ พิมพ์กลางเนี่ยผมเอา หนึ่งพันสองร้อย นะครับ หนึ่งพันสองร้อย นะครับเนี่ย สวยสวยมาก ถือว่าสวยตรงนี้แค่มีรอยนิดนึง องค์นี้สวยมากนะครับ หนึ่งพันสองร้อย นะครับพร้อมส่งอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สอง แปด สอง เจ็ด สี่ เก้า นะครับหรือสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้นะครับด้านบนนะครับ เปิดไลน์แล้วสแกน คิว อาร์ Code นะครับให้ง่ายนะครับต่อการติดต่อนะครับ วันนี้ก็ขอจบ อี พี นี้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับ